ทรายสีทองสาดส่องพีระมิดกิซ่า ใครจะรู้ว่าภายใต้ความยิ่งใหญ่ ซ่อนปริศนาเอาไว้มากมาย เฮ้ย นี่มันอะไรนะ่ะ นักโบราณคดีหนุ่มอุทาน พลางปัดฝุ่นจากแผ่นหินโบราณ ดูเหมือนจะเป็นตัวเลข แต่แปลกมาก เพื่อนสาวของเขาตอบ สายตาจับจ้องลวดลายสลัก ตัวเลขประหลาดเรียงร้อยกันอย่างซับซ้อน ทีมงานเริ่มไขปริศนาทีละนิด พวกเขาพบว่าตัวเลขเหล่านี้ไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันคือรหัสลับ มันเชื่อมโยงกับดวงดาว นักโบราณคดีตะโกนด้วยความตื่นเต้น รหัสนี้บอกถึงตำแหน่งดาวฤกษ์ในวันสวรรคตของฟาโรห์ แต่ทำไมต้องซ่อนข้อมูลนี้ไว้ อะไรคือความลับที่ฟาโรห์ต้องการปกป้อง หรือนี่จะเป็นกุญแจสู่ขุมทรัพย์ที่ถูกซ่อนไว้ใต้พีระมิด ปริศนาพีระมิดยังคงรอการไขต่อไป